สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่องสืบลับฉบับคาโมโนฮาชิรอนตอนที่ 3 ค่ะ ก็มาต่อกันที่ตอนที่ 3 นะคะสำหรับคาโมโนฮาชิรอน ก็ ตอนที่แล้วเนาะก็เกี่ยวกับคดีหมูกระปุกออมสิน ซึ่ง เอาจริงๆจะเรียกว่า แบบ หักมุมไหมมันก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะ แต่ว่าก็เหมือนก็อาจจะแบบ อาจจะเป็นเราเองที่แบบคาดเราผิดก็ได้ก็แบบก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเป็นแบบสองคดีเกี่ยวเนื่องกันเนาะว่าแบบจริงๆแล้วสุดท้ายมันเป็นเรื่องของ stalker แล้วก็ เป็นการป้องกันตัวแต่สุดท้ายมันดันมีเรื่องของการอำพรางศพเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะซึ่งสุดท้ายเนี่ยโตโต้ก็ต้องแบบเสี่ยงชีวิตไปช่วยชีวิต เสี่ยงชีวิตไปช่วยชีวิตของ ผู้ต้องหาที่รอนเป็นคนสั่งสะกดจิตให้ไปฆ่าตัวตายอีกเช่นเคยสำหรับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าหรือแม้แต่ในอนาคตอีกหลายๆตอนไม่รู้ว่าโตโต้จะต้องแบบเสี่ยงชีวิตในการแบบไปช่วยเหลือคนร้ายเหล่านั้นอีกกี่ครั้งสภาพสุดท้ายจะ ต้องลงเอยยังไงไม่รู้นะ แล้วก็ยังไม่ได้รู้อยู่ดีว่า พลังไหมเนี่ยคือสิ่งที่รอนเป็นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เนาะซึ่ง ตอนนี้มันก็มีเรื่องของทางโรงเรียนบลูที่เขาส่งคนมาเพื่อจะสืบเรื่องรอนว่าว่าแบบมีข่าวว่ารอนกลับมาทำคดีอีกครั้งเนี่ยมาทำงานนักสืบอีกครั้ง ก็ไม่รู้ว่าการเข้ามาเกี่ยวข้องของโรงเรียนบลูเนี่ยการส่งคนเข้ามา สืบเรื่องของรอนเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะทำให้เราแบบได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับรอนมากขึ้นหรือเปล่าอาจจะเป็นอดีตหรือว่าการที่เขาเป็นอย่างนี้มันคืออะไร เนาะไม่รู้ว่าทางโรงเรียนเองก็รู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่รอนเป็นเนี่ยคือมันคืออะไรกันแน่ เนาะ ก็ต้องมาดูกันว่าในตอนนี้หรือเร็วๆนี้เราจะแบบได้รู้ไหมคนของทางเรียนบลูจะแบบเข้ามาเกี่ยวข้องในตอนนี้เลยไหมนะคะรวมถึงคดีว่าแบบในตอนนี้จะเป็นคดีเกี่ยวกับอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลารับชมกันเลยค่ะ Let's do it นึกว่าโรงแรม
5年前、我々は彼を追放し、剥奪しました。
เรียกอะไรอ่ะ
我々ブルーは真実を追求し、正義が悪にを育てているのです。
人を殺める探偵などあっては。本当に探偵行為を再開したのか、情報の真偽。
แต่ถ้าคิดพูดอย่างนี้แสดงว่าเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ รอนเป็นมันคืออะไรหรือเปล่า
わかりました。
หรือต่อให้รู้ก็แบบ
あなたに任せ
มองว่าสิ่งที่รอนทำมันก็มีการฆ่าคนเกิดขึ้นอยู่ดี
ロンの調査を命じます。今回はあくまでも情です。下手に刺激すれば逃走の機会を与えることにも。
ปลอมตัว
との接触は控えるように。探偵行為をこちらへの報告を。
かしこまりました。
แต่เขาก็ทำแบบอ้อนอ้อมอ้อมผ่านโตโต้ อืมจะเรียกว่าเป็นการสืบสวนด้วยไหมนะ
に彼が探偵行為を行っていた際はどう
知れたことです。もうあのような惨劇を繰り返す。
ไม่แต่ถ้าเขาสืบคดีอีกแต่ว่าไม่เกิดเหตุการณ์ฆ่าคนขึ้นล่ะ
ロンの起こした罪は明白だならば、下すべき処分は決まっています。
もしもし。ロン、緊急事態だって。
ไม่
ないんだ。
เอ๊ะ <laughs> ว่าแล้ว
そんなことで呼び出すなよ。
เออ จะไม่ได้หาเรื่องให้เขาจ่ายตังค์ เออ
猫は大事だけども。
นอนแผ่ขนาดนั้นทั้งทุกวันทั้งวันเนี่ยนะ
なんだろう、今までどうしてたんだ。マンションの住人が
โอ้
ざいました。ただいま抽選会を行っており、
ฮะ
こちらの抽選券をお渡ししております。よろしければ。
ありがとう。感謝しすぎでしょ。はい、いらっしゃい。まあ、こちら一回回してね。一回か。分け目のじゃんけんだ。いいから回せよ。それじゃ。
หมุนหมุนไป
お兄さん、やる気だね。
ตัวเองตังก็ไม่ได้เป็นคนจ่ายแล้วยังจะ หมุนช้าจัง ฮะ
大当たり。君たちにぴったり、ちょうどカップル店だよ。あなた
What? แล้วไป
明日から僕が二度行く。それはダメだよ。
เขาให้ไปด้วยกัน
お前は悔しいから君たちが行けないなら取り消しないか。
เราไป
だな。
โอเคโลกมันเปิดกว้างเห็นอยู่ด้วยกันคือแต่เอาจริงว่าคืออยู่ด้วยกันก็ไม่ได้แปลว่าต้องแบบ
いやー、でも出ちゃったよ。
เป็นแฟนกันป่ะ ไม่ว่าจะเพศอะไรก็เหอะ
ございました。また来てね。バイバイ。様子見感半端ない。
เอา มาแอบดูข้อมูลว่าเขาไปที่ไหนอ่ะ
温泉か。いやー、お客さんたちは昨日まで大雨だったんだよ。
ออนเซ็นสีชาติ
本当にいい天気だ。ああ、これが旅館の。
ต้องใส่สูทมาด้วยหรือมีชุดอื่นอีกไหมเนี่ย
さんたち、なんでここの。いや、その昔、ここらの赤く染まったする様を時の殿様が読んだんだってさ。
แต่ถ้าฤดูอื่นมันก็ไม่เป็นสีแดงไหมอะ
楽しみだな。本館？当たったのは別館だが。別館の方かい。なら。
อืม
なぜ謝る？別館のパンフなんて、本当にごめんな。だからなぜ謝る？
ไม่ได้จะพาไปผิดที่ใช่ไหมแค่หยิบใบปลิวให้ผิดใบเฉยๆก็ทำไมใบของเรือนเล็ก
足がこれ。
ใบแบบ อาการแปลกๆนะคนขับรถ
一目散だ。
เออมันมีอะไร something สภาพ
雨どいぶっ壊れてるし、やってるのかな。
ฮะ
役の南蛮様、一色様ですね。人いた。
เออมันเออ
ようこそ、一色とどまる様と南。おや、警察のお仕事お疲れ様です、一色様。
ฮะ
分かったんです。革靴ですよ。靴底の前。全速力で走らないとこうはなりません。
ทำสถานที่ปลอมขึ้นมาปะวะ
犯人を追いかける刑事かと。とと。え？
รอนรู้จักหรือเปล่า
なら記者も当てはまる。事前の受付で知っていた。歓迎のお遊びなのでお許しください。なんだ。では館内へどうぞ。
มัน ไอ้ตรงนี้มันมีอยู่จริงป่ะเนี่ยหรือว่าแบบ อีผมม่วงนี่ แบบ เตรียมกับ
露天風呂はかけ流しで明朝。夕食は今晩7時にベリーの前へお越しください。
แบบเตรียมกับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับ <laughs> การจับรางวัลนี้
僕らの他にも宿泊客はいるのかな。ええ、本日お見えです。へえ。ですので、あまり祝いに存じます。わかりました。
เอ้ย
思ったよりいるもんだな。うん。まずは温泉に。あの洞察力。
น่า
天の橋ロンだ。うわー。川を眺めながら入れるなんて悪くないね。温泉最高。あとは赤く染まると雰囲気が。
คือมันก็ดูแบบโทรมเกินไปเลยวะ
あれは表向きで裏の伝承が残ってるんだ。ここを流れる川は高低差のある急流でよくあった村人たちは一人の若い女性を人柱にしたが、それから何日も一帯の川と温泉が。
何その怖い話。
さっきのパンフに書いてあった。
อืม
そんなんで赤く染まったら困るだろ。
เออ แล้วแผ่นพับอันนั้นก็เป็นแบบเขียนขึ้นมาเองแม่งมันมีการเตรียมกันหรือเปล่าเนี่ย
もちろん困る。
思ったよりでかいんだ。
この傷かい？
傷なの？
แผลเป็น
体中なぜかこれだけ残ってね。
記号か数字みたい。
เออ คืองั้นที่รูปที่เห็นอันนั้นก็เป็นแผล
が入っていて気に入っている。 6？僕の出生に。トトだっておばあちゃん子ならおばあって傷がついて。
เอออืม แล้วแผลเป็นมันออกมาเป็นรูปอย่างนี้ได้ อืม เคยมีบาดแผล
お待たせいたしました。
แล้วเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นถึงมีบาดแผล
何スライム？
お迎え。
เอ
でも黒蜜飲んでたな。
黒蜜は僕の。ちなみに貧血対策の黒ごまペーストも飲む。
เติมน้ำตาล
手先か。
見てみろよ。
ちょっと待って。
早くしろって。
เช็ดแว่นอยู่เว้ย
うわ、ほんとすごい。
แล้วลูกค้าคนอื่นนี่ก็คือแบบถูกหลอกมาหรือเปล่าหรือว่าเตรียมมันเนี่ย
全部で宿泊客。まだ来ていない客がいるようだね。しかし5人なら。人生ゲームには
กำลังจะบอกว่าแบบตรงตามตำนานเลยหรือเปล่า
人生ゲームはくすぶってた5年間のやりたかったり。
怖っ。
さあやろう、今すぐやろう。
あ、すみません。
เล่นได้เล่นก็ได้
俺たちも食べ終わってないだろう。
ขอกินข้าวก่อน เอ๊ะ
卓球か。まあ楽しみは後にと。
ก็เห็นเล่นกันเยอะแยะนะ สภาพที่มันดูมันไม่น่าจะใช่โดนพายุเลย
廃墟と化してるな。
เหมือนน่าจะแบบ พังมาหลายปีแล้วอะ
面白い。
ฮะ
紅染めの裏の伝承を書いた古い巻
いない。
もしかしたら若い女性の死が本当。
脅かすなよ。
ทำสีหก
せっかくだし特別ルールで卓球しよう。
特別
特別ルール。
内容は？
ไปที่แม่น้ำ
勝ったものの一勝。
เอ่ม นี่ อ๋อ อ้าวออกข้างนอกไปแล้ว
僕の勝ちだね。
เอ้ยตาเดียวเหรอ ไม่กิ้งตกลงไปด้วยนะ
玉は？
あれだけだ。
取りに行くぞ。
เออ น้ำเชี่ยวอยู่นะ
玉は流れるし体は冷えるし。
の勝ちだって忘れるなよ。
นึกว่ามาเก็บคนเดียว
奴隷最初の仕事は盗んでくること。
What
できるか。
คือตั้งกติกามาแบบเหมือนรู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะชนะ
あー、やっぱ極楽。
อ้าวสรุปไม่ได้ไปเก็บลูกปิงปองเหรอ
は終わんないし、駅から歩くし、もうこんな。せっかく来たんだし、リフレッシュするぞ。
เออ รุ่นพี่อามามิยะ
目指せ警視総監。
เออ บ่อรวมหรืออะไร
なあ。
雨宮先輩が2等チケットの当選者だったとは。
カモさんが女湯に入ってくるなんて。
男湯だな。
ตัวเองเข้าผิด
王様に変態だと思われた。
おいおい、冗談だよ。真に受けるなよ。
離婚しちゃダメ。
เออใจเย็นเมาแล้วไปใหญ่
化粧子。
เออเออโอเค
調子狂っちゃったわ。
温泉でも入って気分。まだ行ってないだろ。
อืม
そうね、ありがとう。
ฉันดูโคนันเยอะนะเธอ
さっきは怒鳴ってごめんなさい。
ああ。
旦那君、どうだい、人生ゲームでも。
เออมันใหญ่อยู่นะ
面白そうですね。
どうだい、人生をやり直さないか。
ひどいこと言うな。
ฟังดูยิ่งใหญ่มาก แล้วไอ้พนักงานอีกสองคนไปไหนละ
いや、最下位。
今日はフェアに遊んでいるからね。
เอออืมวัด
本当にこんな風に人生をやり直せたらいいのに。
思いますよ。
とこ。
いい時間ですし、そろそろお開きにしましょうか。
団長じゃ、紙幣をすべて持っていくがいい。
それって片付けだろ。
เก็บใส่กล่องไปสิ เลิกเล่นแล้วก็ <laughs> ต้องเป็นคนแบกกล่องไปอีก อะไร คือแบบจะสร้างสถานการณ์เหรอ แบบดูว่าแบบรอนจะมาเป็นแบบคนไขคดีหรือเปล่า
清掃女湯に入ったら。
รู้เรื่องหรือเปล่าอีผมม่วง ลืมตาด้วยอะ
奥さん。
幸子、幸子、幸子、お前寝てたんじゃ。
อ้าวไม่ได้นอนห้องเดียวกันหรอวะเป็นผัวเมียกันไม่ใช่เหรอ
死亡推定時刻は午前。
失礼するよ。
มันก็เป็นช่วงที่ไอ้ผมม่วงแบบดูนาฬิกา
ここでもやるのかよ。
困りません。
目立った外傷はないが。
昨日はこんなに落ち葉は。で、言い伝えの人柱女のたたりなんじゃ。
面白い見解だ。が一色刑事だ。
ไม่ได้บอกตัวเองสงสัยบอกกับโตโต้สงสัย เออโอเคใช่ใช่สงสัยไว้ก่อน
昨夜気づいたことはありませんか？不審な。
すみません。うちは小さい。
คือไอ้ผมม่วงอะนะ
私です。
ก็ดูแล้วก็ เตรียมกันปะวะหรือว่าแบบ
皆様
ทำมาเป็นแบบพนักงานใหม่เพิ่งมาสมัครทำงานอย่างนี้
皆様もご覧になっていたと思いますが、部屋に帰られた方がお一人だけおられました。
ฮะ
そうですよね。雨
ตลกและ
ちょっと待ってください。
มันหาเรื่องจะให้แบบรอนแบบ สืบคดีใช่ไหมเนี่ย
先輩がまさか。
เขาเมา
違うな。雨宮君は犯人はここにいる別の人間だ。
どういうことだ。彼女が先に帰ったのは事実だ。
แล้วมันจำเป็นเหรอ
確かに彼女のアリバイだけが不明瞭であるかのように見える。を作ること自体彼女には不可能だ。
今からそれを証明して。
ก็คือมีจุดที่สงสัยอยู่เนาะคือหลักๆเลยคือเราสงสัยว่าไอ้สถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยไอ้เรียวกังเล็กเนี่ย คือมันมีอยู่จริงไหมหรือว่าโอเคเรียวกังอาจจะมีอยู่จริง แต่สภาพที่โทรมเนี่ยมันก็เป็นมาอยู่แล้วหรือวะแต่คือเราสงสัยว่าไอ้หัวม่วงเนี่ย มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงไหนบ้าง ที่แบบตั้งแต่ตอนจับฉลากเลยไหม หรือว่าแบบ คนอย่างคนขับแท็กซี่หรือพนักงานในเรียวกังอะไรเงี้ยคือแบบ มันรู้เห็นเป็นใจด้วยไหมคือรู้ว่าไอ้หัวม่วงเนี่ยเป็นใครหรือการที่แบบรอนกับโตโต้ ได้รางวัลมาที่ออนเซ็นเนี่ยหรือว่าทุกอย่างก็อาจจะเป็นการบังเอิญแต่ว่าหัวม่วงพอไปเห็นว่า พอไปรู้ว่า รอนกับโตโต้ได้มาออนเซ็นก็เลยแบบ ตัวเองก็แบบ เนียนเข้ามาแต่คือแบบมันก็มีจุดที่แบบ น่าสงสัยอย่างไอ้ใบแผ่นพับที่คนขับรถ ส่งให้รอนกับโตโต้หรือมันจะบังเอิญเหรอ หรือแบบ แล้วแบบไอ้หัวโม่นี่ก็อาจจะแบบเนียนเข้ามาเป็นพนักงานใหม่อย่างนี้เหรอ อันนี้ก็แบบยังงงว่าแบบทั้งหมดนี่มันคืออะไรแบบสถานที่มัน เป็นการจัดฉากของไอ้ผมม่วงทั้งหมดเลยหรือว่า มันเป็นความบังเอิญเนาะ แล้วก็ ไอ้เรื่อง ที่มีผู้หญิงตายเนี่ย แต่ถ้ามันเป็นการจัดฉากมันก็อาจจะกลายเป็นว่าไอ้หัวม่วงเป็นคนฆ่าหรือเปล่ามันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นจริงไหม หรือแบบไอ้แขกคนอื่นๆเนี่ยที่ได้รางวัลมาก็คือแบบไปหมุนที่ซูเปอร์นั่นมาเหมือนกันเหรอแล้วบังเอิญได้มาเหมือนกันเหรอ ทุกคนเลย คือไม่ได้เป็นการจัดฉากของไอ้หัวม่วง ทั้งหมดใช่ไหม เหมือนแบบทำเป็นแบบทำให้คน อื่นๆเนี่ยแบบได้รางวัลนี้อะไรเงี้ย หรือเป็นความคือทุกคนก็แบบบังเอิญดวงดีได้มาเหมือนกัน <laughs> อะไรอย่างงี้ แล้วก็แต่ว่ามันมีจังหวะที่หัวม่วงดูนาฬิกามามันก็ดูแบบยิ้มแบบมีเลสในอะไรต่างๆแต่ว่าจังหวะที่แบบพอมีคนกรี๊ดว่าเจอศพผู้หญิงใช่ไหม ไอ้หัวม่วงก็ดูทำหน้าตกใจอยู่นะ เหมือนมันก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีคนตายหรอก แต่ว่าการมาสืบว่ารอนน่ะ แบบทำแบบมาไขกลับมาไขคดีอีกครั้งหรือเปล่าอ่ะ มันก็จำเป็นต้องมีคดีเกิดขึ้นไปถึงจะรู้ว่าแบบรอนได้ทำหน้าที่ไขคดีหรือเปล่าถ้าแบบไม่ได้มีคดีอะไรเกิดขึ้นแล้วแบบมันจะดูได้ไงมันจะรู้ได้ไงว่าแบบ รอนแบบกลับมาเป็นนักสืบอีกรอบนึงหรือเปล่าเงี้ยจริงไหม แต่จะบอกว่าเป็นการจัดฉากมันก็ดูแบบ แบบเหมือนตั้งใจ อ๋อตั้งใจให้แบบคนที่แบบอาจจะมีแบบไม่ถูกกันอยู่แล้วมาอยู่มารวมกันอยู่ที่เรียวกังนี้กันเพื่อแบบหวังผลให้มันเกิดคดีอย่างนี้เหรอ เออ อันนี้ก็ยังแบบไม่รู้ว่ามันเป็นแบบความตั้งใจหรือความบังเอิญ แล้วก็ นั่นแหละแต่ว่า เรามีความรู้สึกว่ารอนน่ะคือเหมือนไม่รู้ว่ารอนรู้จักไอ้หัวม่วงนี้หรือเปล่าหรือว่าต่อให้ไม่รู้จักแต่ก็อาจจะรู้สึกแบบด้วยความสามารถของรอนเขาก็เก่งอาจจะแบบ สังเกตเห็นได้อะไรบางอย่างว่าไอ้หัวม่วงนี้ไม่น่าใช่แค่แบบพนักงานเลียวกังอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละขนาดตอนที่ไขคดีตอนที่แล้วอ่ะ คือแบบทั้งที่ไม่ได้แบบอยู่ในสายตาของบลูใช่ไหมแต่ว่า รอนเขาก็ยังใช้วิธีการในการที่แบบ สุดท้ายแล้วให้โตโต้เป็นคนแบบวิเคราะห์ทั้งหมดสรุปคดีทั้งหมดในตอนท้ายอะไรเงี้ย คือแบบโตรอนก็อาจจะแบบมีบ้างแบบ ตอนช่วงแรกนิดหน่อยที่แบบเหมือนอาจจะแบบหาหลักฐานหาข้อมูลนู่นนี่นั่นนิดหน่อย แล้วก็ส่งต่อให้แบบโตโต้เป็นคนจัดการสรุปตอนท้ายอย่างเงี้ย ก็ต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วแบบ เราจะได้คำตอบจากคำถามของเราทั้งหมดนี้ในตอนหน้าเลยไหม <laughs> ทั้งเรื่องของคดีรวมถึง เหตุการณ์สถานการณ์ทั้งหมดที่เลียวกังนี้ที่ออนเซ็นนี้ นะคะค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย